ทางไกด์เนี่ยเขาก็มาตอบคำถามให้ครับว่าทำไมถุงลักษณะแบบนี้นะห้ามแกะในญี่ปุ่นอย่างเด็ดขาด แต่ถ้าบังเอิญเผลอแกะมาแล้วเนี่ยก็ควรจะทำยังไงต่อไป เพราะว่าถุงแบบนี้มีเฉพาะในญี่ปุ่นนะครับ ถ้าอย่างเราคนไทยเนี่ยไปเผลอแกะแล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องนำกลับมาที่ประเทศไทยด้วยอ่าเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ต้องเริ่มพูดจากการเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวต่างประเทศอันดับต้นๆก่อนครับของคนไทยอะนะสำหรับการเที่ยวญี่ปุ่น ก็นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม อาหารการกินอีกจุดเด่นนึงเนี่ยก็ไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องสินค้า โดยเฉพาะการซื้อของที่ร้านค้าปลอดภาษีหรือที่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะนะ Japan Tax Free Shop แปลตรงตัวก็ร้านค้าปลอดภาษีในญี่ปุ่นนั่นแหละของร้านค้าต่างๆ และทีนี้นักท่องเที่ยวหลายคนที่เขาไปก็ต่างไม่พลาดซื้อนะครับ เป็นร้านยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเลย แต่ทีนี้ก็มีบางเรื่องที่ต้องระวังนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้กลับไทยอ่ะทางไกด์โบ๊ทเขาก็ออกมาอธิบายให้ฟังครับ เกี่ยวกับคำถามที่หลายๆคนเขาสงสัยนะสำหรับคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือไม่ก็เคยเห็นแบบนี้ ว่าสามารถแกะถุงสินค้าที่ได้รับการยกเว้นภาษีของญี่ปุ่นได้หรือไม่ เพราะว่าถุงแบบนี้นะจะเป็นเฉพาะสินค้าที่ได้รับการยกเว้นภาษีของญี่ปุ่น ประมาณว่าเหมาะแก่การซื้อกลับนะเป็นของฝากก็คือซื้อเสร็จขึ้นเครื่องบินกลับไทยแบบนี้เลยอ่ะแต่ทีนี้ถ้าเผลอซื้อมาแล้วเนี่ยควรจะทำยังไงถ้าได้ถุงแบบนี้มาไกด์โบ๊ทเขาบอกว่าถ้าซื้อของในประเทศญี่ปุ่นแล้วได้รับถุงแบบปิดผนึกอย่างดีแบบเนี้ยสามารถแกะได้ไหมก็คือไม่ได้ อันนี้เป็นของที่เราซื้อมาแล้วแบบว่าได้รับการยกเว้นภาษีจากร้านค้าที่เขาร่วมรายการกับรัฐบาล เขาจะติดป้ายให้เห็นชัดๆเลยว่า Japan Tax Free Shop ทีนี้พอเราเข้าไปซื้อของนะครบ ห้าพันห้าร้อย เยน แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับการยกเว้นภาษีทันทีครับ แล้วเขาก็จะเอาสินค้าที่ซื้อนั่นนะนะใส่ถุงปิดผนึกแบบนี้มาให้ ที่ถุงก็จะระบุไว้เลยว่าห้ามแกะในประเทศญี่ปุ่น แต่ทีนี้เขาก็เชื่อว่าส่วนใหญ่นะนะอาจจะร้อยทั้งร้อยเลยด้วยซ้ำแกะแน่นอน เพราะไม่งั้นเราก็จะเอามาเรียงในกระเป๋าเราไม่ได้เวลาขากลับนะ แต่เขาก็อยากจะขอแนะนำว่าถ้าใครแกะถุงแล้วเนี่ยขอให้พับเก็บใส่กระเป๋าเอาไว้ไปทิ้งที่บ้านเราห้ามทิ้งในญี่ปุ่น เหตุผลนั่นมันก็เพราะว่าถ้าเกิดเราแกะแล้วทิ้งถุงไว้ในห้องพักในญี่ปุ่นแบบเนี้ย เวลาที่แม่บ้านชาวญี่ปุ่นเขาเข้ามาทำความสะอาดห้องนะครับ เราเข้ามาเห็นนะ เขาก็จะเข้าใจว่าเรานะ่ะแกะใช้ในประเทศของเขา หรือไม่ก็เป็นการแกะเพื่อให้คนญี่ปุ่นเอาไปขายต่อ แล้วทีนี้วันข้างหน้ารัฐบาลญี่ปุ่นเขาอาจจะยกเลิกระบบนี้ไปเลย ก็คือเขาอยากจะทำให้นักท่องเที่ยวนะนะ แต่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวทำแล้วใช้ในประเทศ เหมือนจะเป็นผลประโยชน์ของคนญี่ปุ่นซะมากกว่าไงเขาก็จะยกเลิก เพราะว่าเขาอยากจะเอาใจนักท่องเที่ยวมากกว่าไงในระบบนี้ แล้วถ้าเขายกเลิกระบบบริการแบบนี้ขึ้นมานะ นักท่องเที่ยวก็จะต้องเสียเวลาในการไปโชว์สินค้าที่สนามบิน หรือไปรอรับเงิน มันจะลำบากกว่าทุกวันนี้อีก ดังนั้นนะตามกฎของเขาห้ามแกะ แต่ถ้าแกะแล้วเอาถุงไปทิ้งบ้านเราแบบนี้ดีกว่า อย่าทิ้งที่ญี่ปุ่นเลย ขอเถอะ เขาก็บอกมา ก็ต้องขอบคุณไกด์โบ๊ทครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ